สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมา เริ่มแนะนำเป็นคลิปสอนของเรื่อง AI นะคะสำหรับคลิปแรกเลยเนี่ยที่เราอยากจะ เปิดตัว AI ที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเนี่ยค่ะก็คือตัว AI ที่เกี่ยวกับ คล้ายๆกับ Chat GPT นะคะแต่ว่าตัวนี้จะชื่อว่า Claude AI นะคะก็หลายๆท่านก็คงพอจะรู้จักกับตัว Chat GPT แล้วใช่ไหมคะก็คือ เหมือนตัวนี้เขาก็จะเข้ามาช่วยเราในเรื่องของการเป็น ผู้ช่วยออนไลน์ถามตอบให้ข้อมูลต่างๆช่วยในการเขียนเนื้อหาหรืออะไรแบบนี้นะคะที่เราจะสอบถามเข้าไปทีนี้ในส่วนของตัว Claude AI เนี่ยนะคะก็คือตัวนี้นะคะ เวลาเราเข้าทางตัวเบราว์เซอร์เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้หรือถ้าเกิดว่าเรา ใช้โทรศัพท์หรือใช้ iPad นะคะในระบบ iOS ตอนนี้ก็มีเป็นแอปพลิเคชันแล้วนะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ อัปเดตข้อมูลเนี่ยค่อนข้างล่าสุดนะคะ แล้วก็จะมีความแม่นยำในการตอบคำถามแล้วก็ในเรื่องภาษาไทยเนี่ยเขาค่อนข้างจะเก่งแล้วก็มี ค่อนข้างเหมือนกับว่าสละสลวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้หลายๆคนก็ อาจจะรู้จักดีแล้วได้คุ้นเคยได้ลองใช้บ้างแล้วแต่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เคยทดลองใช้ ทีนี้เรามาเริ่มใช้จริงกันดีกว่าค่ะตรงนี้จะทำให้เราได้รู้ว่าตัวเนี้ยเขาทำงานยังไงเราจะเอาเขามาช่วยเราเป็น ผู้ช่วยออนไลน์ได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยทุกคนก็เข้ามาใน Google นะคะแล้วเราก็พิมพ์ ClaudeAI ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีลิงก์เข้ามาเลยตัวนี้ค่ะ แล้วก็คลิกลิงก์เข้ามา หลังจากนั้นมันก็จะเป็นหน้าตาให้เราเหมือนกับว่าลงทะเบียนแล้วก็คลิกลิงก์ด้วย อีเมลใส่เบอร์โทรซึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากเราก็จะข้ามมาตรงนี้เลยเพราะว่าได้สมัครสมาชิกไว้แล้วหลายๆท่านก็ follow ตาม step ของตัว เว็บเขานะคะตรงนั้นก็ ไม่ได้ยากค่ะทำได้ง่ายๆจากนั้นเรามาคลิกที่ start chat ใช่ไหมคะ เราก็มาดูเราทักทายเขาเป็นภาษาไทยไปก่อนเนาะ ให้เขาตอบเราเป็นภาษาไทย นี่ค่ะเขาก็จะตอบเรามาทีนี้การที่เราจะ ขอข้อมูลเขาให้เขาช่วยทำงานด้านต่างๆในเรื่องออนไลน์เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะให้เขาช่วยยังไงบ้าง เราจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นว่าเราจะให้เขาช่วยเขียนนิทานเนาะ เพราะตอนนี้กำลังมาแรงเลย คอนเทนต์ที่ทำเกี่ยวกับนิทานไปรวมกับภาพประกอบที่มาจาก AI อีกแพลตฟอร์มหนึ่ง แล้วก็ไปทำเป็นคลิปเป็นเล่านิทานลงใน YouTube นะคะสำหรับเด็กในช่วงวัยต่างๆ ทีนี้เราก็มาลองขอเขาซิให้ AI ตัวเนี้ยตัว Claude AI ตัวเนี้ยช่วยแต่งนิทานให้เราสำหรับเด็กสักเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์บอกเขาได้นะคะ อันนี้จะยกตัวอย่าง ช่วยแต่งนิทานคุณธรรมสำหรับเด็กอายุ 6-12 ขวบ ตรงนี้ถ้าเราระบุไปได้นะคะ ให้ละเอียดมากเท่าไหร่ เขาก็จะใส่เนื้อหาอะไรมาได้ตามความต้องการของเรามากขึ้นนะคะ โดยให้มีตัวละครเป็นเด็กชาย โดยให้มีตัวละครตัวเอกนะคะ เป็นเด็กชายชื่อสมมติเราบอกว่าให้ชื่อต้นบุญ และมีเพื่อนสนิท ชื่อสายฟ้า ความยาวของคลิปประมาณ 10 นาที อันนี้เราก็ลองกำหนดไปนะคะ แล้วเราก็ส่งไป อันนี้เขาก็จะแต่งเรื่องมาตามที่เราได้บีบให้เขาไปคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคว่าเวลาเราต้องการอะไรแล้วเกิดเรามีภาพโครงร่างในใจเราแล้วเนี่ยเราก็ใส่ให้เขาได้ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาดูมีตรงไหนที่เราแบบอยากปรับให้ smooth ขึ้นเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะปรับได้ ซึ่งตรงเนี้ย AI ก็เข้ามาช่วยเราได้ในระดับหนึ่งช่วยได้เยอะเลยนะคะ เราก็ไม่เสียเวลาไปนั่งคิดทุกอันนะคะ ทีนี้เราก็อาจจะช่วยในหาข้อมูลส่วนต่างๆอีกนะคะ สมมติว่าเราจะทำคอนเทนต์ขอให้ช่วยแนะนำร้านอาหารสำหรับทำคอนเทนต์แนวรีวิวอาหารอีสานสมมตินะคะ อาหารอีสานในจังหวัดปทุมธานีสมมตินะคะ เนี่ยค่ะ เขาช่วยเราได้ขนาดนั้นเลยนะคะ เขาก็จะบอกว่าสำหรับการรีวิวร้านอาหารอีสานในจังหวัดปทุมธานีมีหลายร้านที่น่าสนใจดังนี้นะคะ มีร้านลาดนาอ๋อง ร้านอีสานลุงพัน ร้านจ๋าอร่อย ร้านสาวอีสานบ้านนอก ร้านบ้านอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับสายที่เป็นแบบ รีวิวอย่างเงี้ยค่ะ เรามาขอข้อมูลจากตัว AI ตัวนี้ได้ หรือเราจะขอข้อมูลเขาอย่างเช่น ขอข้อมูล คาเฟ่น่านั่ง ในจังหวัด ปทุมธานีนะคะ ประมาณ10 แห่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราระบุละเอียดไปได้เลยนะคะ เขาก็จะถึงขนาดบอกเลยนะคะว่าเนี่ยชื่อคาเฟ่อะไรบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ อยู่ที่เราอะค่ะ ว่าเราจะมีไอเดียที่จะแชทพูดคุยกับตัว AI ตัวนี้ให้เขาช่วยเราในเรื่องอะไรบ้าง สมมติว่าเราอาจจะทำคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งอะนะคะ เป็นคลิปแบบ เนี่ยค่ะ อย่างที่นกทำตัวคลิปสอนการใช้งานตัว Claude AI เบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำคลิปมาแล้วเราอยากได้ description ใช่ไหมคะ เราก็อาจจะบอกเขาว่า ช่วยเขียน description สำหรับ วิดีโอ แนะนำ Claude AI แล้วก็ส่งไปนะคะ เขาก็จะบอกว่า อันนี้เหมือนเขาเขียนเป็นเนื้อหาว่าเขาแนะนำว่าตัว Claude AI เป็นยังไงบ้าง เราก็อาจจะใส่ ละเอียดลงไปอีกนะคะ อันนี้เขาให้เป็นเนื้อหาเขาอะค่ะ ว่าแนะนำตัว Claude AI เนี่ย เขาแนะนำตัวเองยังไง เดี๋ยวขออนุญาตอ่านตัวนี้ให้ฟังก่อนนะคะ เขาบอกว่า เขาเป็น AI ผู้ช่วยชื่อ Claude จากบริษัท Anthropic เขาถูกออกแบบมาให้เพื่อช่วยเหลือมนุษย์ในหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม การวิเคราะห์ข้อมูล การช่วยในงานเขียนแม้กระทั่งการเขียนโปรแกรม สิ่งที่ทำให้ตัว Claude AI แตกต่างจาก AI ทั่วไปก็คือมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และให้คำแนะนำที่เป็นกลาง และมีเหตุผล ผมตั้งใจที่จะเป็นผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์และเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์มากที่สุด โดยจะไม่ทำหรือแนะนำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือไม่เหมาะสมนะคะ เขาบอกเขายังมีความรู้ความสามารถในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีประวัติศาสตร์ศิลปะ และอื่นๆอีกมากมาย จึงสามารถช่วยเหลือและตอบคำถามได้อย่างหลากหลายนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาผู้ช่วยอัจฉริยะที่แม่นยำและเชื่อถือได้ ตัว Claude AI เนี่ยก็คือคำตอบนะคะ แต่ทีเนี้ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยนกก็คืออาจจะขอเขาผิดไปเนาะ มันอยู่ที่การส่ง prompt ส่ง detail ที่เราขอเขา ตรงนี้เราก็ขอเขาใหม่ก็บอกว่าช่วยเขียน description ใส่ในสำหรับลงในวิดีโอ YouTube แบบนี้เนาะ วิดีโอ YouTube เนื้อหาเนื้อหาเกี่ยวกับแนะนำการใช้งาน Claude AI อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะส่งไป เนี่ยค่ะ ซึ่งตัว description ตรงเนี้ย เราก็สามารถ copy ไปวางใน โอ้เขามีตัว emoji มาให้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย เห็นไหมคะ ก็คือแบบค่อนข้าง cover แถมมี hashtag มาให้เราด้วยนะคะ อันนี้เราจะไปเติมในตรงไหนรู้ไหมคะ เวลาเราทำช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต สมมติว่าเราอัปโหลดคลิปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเนาะ อันนี้คือมันเหมือนกับเราสามารถขอเขาได้ขนาดนี้เลยอะเนี่ยค่ะ มันจะมีช่องตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตรงคำอธิบายเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะก๊อปตัวที่เราขอให้เขาช่วยเราเขียนเมื่อกี้นี้ค่ะ ออกแบบมาลงในช่องคำอธิบายเมื่อกี้ได้เลย หรือบางคนเราอาจจะมีภาษาที่เราคุยกับ follower ของเราอยู่แล้วเนาะ เราก็เอาข้อมูลที่เป็น information ของเขาเนี่ยมาปรับให้เป็นภาษาของเราแบบนี้ก็ได้ค่ะ คือเราก็ต้องเข้าใจว่า AI ก็คือปัญญาประดิษฐ์นะคะ ที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น ก็ถูกเทรนมาจากข้อมูลต่างๆ ในระบบเทคโนโลยีสารสนเทศทางอินเทอร์เน็ต แต่ทีนี้ในส่วนของเวลาเราใช้งานจริงอะค่ะ มันก็มีบางอันที่มันก็ต้องผสมผสานระหว่างมนุษย์กับ AI ด้วย เราก็ต้องดูแล้วก็มีการผสมผสานดัดแปลงให้ได้ในรูปแบบที่เราต้องการมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นการแต่งนิทานแต่งเพลงแต่งนิยายหรืออะไรแบบนี้เขาก็ช่วยเราในระดับหนึ่งเราเองก็ต้องเพิ่มเติมเสริมให้ไปในรูปแบบที่เราต้องการ หรือแม้กระทั่งการขอข้อมูลเนื้อหาข้อเท็จจริงต่างๆทางออนไลน์ ก่อนที่เราจะนำเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็ต้องมีการแบบไปเช็คข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าเนื้อหาที่ตัว AI ตอบเรามาเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำหรือเปล่า เราก็เช็คจากหลายๆแหล่งข้อมูลอ้างอิงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ ให้ข้อมูลที่เอาข้อมูลนำข้อมูลที่เป็นจริงลงในโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Claude AI ที่เขาเข้ามาช่วยในเรื่องของการเขียน description ตรงนี้ได้ หรือแม้กระทั่งเวลาเราจะใส่ hashtag ใช่ไหมคะ ในตรงนี้ค่ะ บางทีเราอาจจะนึกคำเพิ่มแท็กตรงนี้ไม่ออก เราก็สามารถที่จะขอจากตัว Claude AI ได้ว่าขอ hashtag อันนี้เราอาจจะต่อเนื่องได้เลยนะสำหรับเนื้อหานี้ด้วยอย่างนี้เนาะ ดูว่าเขาจะเข้าใจไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะตรงตามที่เราต้องการก็เป็นแฮชแท็กแบบ ClaudeAI อะไรประมาณแบบนี้นะคะ เราก็เอามาเติมในช่องแฮชแท็กตรงนี้ได้เลยนะคะ แม้กระทั่งเวลาเราจะทำตัวชื่อของคลิปข้างบนเนี่ยค่ะ แนะนำการใช้ Claude AI อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะขอให้เขาช่วยแต่งชื่อคลิป ช่วยแต่งชื่อคลิปวิดีโอ YouTube หัวข้อให้น่าสนใจยิ่งขึ้น สมมติว่าเราใช้คำสั่งไปประมาณนี้นะคะ ว่าเขาจะให้ข้อมูลยังไงบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีชื่อเราก็อาจจะไปใส่ในช่อง YouTube Claude AI มากกว่าผู้ช่วย นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเหมือนกับประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเราไม่ถูกใจเราก็เอาง่ายๆ แนะนำการใช้งาน Claude AI ผู้ช่วยอัจฉริยะสุดเจ๋งประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะสำหรับแนะนำการใช้งานตัว Claude AI นะคะ ก็จะมีอัปเดตเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของตัว Claude AI ก็จะเป็นเรื่องของ AI ตัวอื่นๆด้วยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงในโลกยุคปัจจุบัน ซึ่งเราเองเนี่ยต้องรีบตื่นตัวแล้วก็รีบที่จะเรียนรู้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสของเราที่เราจะได้ นำพวกปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะต่างๆเนี่ยมาช่วยในการ เสริมสร้างไม่ว่าจะเป็นงานเดิมของเราที่เราทำอยู่แล้วให้มีประสิทธิภาพลดย่นระยะเวลา ก็คือทำงานได้สะดวกสบายเพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งใครที่มองหารูปแบบ การทำงานรูปแบบใหม่ๆนะคะเราเข้ามาศึกษาในระบบ AI ตรงนี้ว่าเราจะไปปรับเป็น ตัวผลิตภัณฑ์ตัวธุรกิจแบบใหม่ยังไงของเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อที่จะอัปเดตในเรื่อง AI ไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ